ครับตอนนี้น้องเมษาก็กำลังเดินทางไปซื้อขนมนะครับ ที่โรงเรียน ตอนนี้น้องเมษามาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ น้องเมษา หันหน้ามาหน่อย นี่นะครับ น้องเมษาเดินไปกับคุณแม่นะครับ ไปซื้อขนม
เออนี่ละอันนั้นเป็นโตน่ะ แกงจะเบิ้งเองป่าแล้วอันแล้วบอกว่าเอาตักไปให้อันคุณนายนั่นแน่ฝากนั่นแน่
แล้วก็นี่ เอานี่ลูก
เลยเออเออเออเดี๋ยว
ไปพอกินอะไรนี่ลงไปก็
น้องไม่เจ้าของเราไปหาเอง
นะครับน้องเมษาเอาขนมอะไร
โอ้ เอาลูกบ่เฮ้ย
<laughs>
บ่เนี่ยพระชายลูกลูกสาวบ่โอ้
แม่น เอาตอนนี้พอแล้วลูกเนาะ เนี่ย เนี่ย ไปยัง ไปแล้ว
ไปเห็นยัง
ลองดูดิ
โอ้
ตรงนี้ในสอบ
โอ้เออเออ ลงลงให้เป็นหยังมาบอกฟังแน่
ฮะ
นี่คือกดติดตาม
มัน มันจะหารายได้
ได้แล้วครับ ตอนนี้นี่ได้ขนมแล้วนี่นะครับขนมเยอะเลย น้องเมษาได้ขนมแล้วครับ เตรียมตัวเข้าไปห้องเหมือนเดิมนะครับ น้องเมษา บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย เพื่อนๆไปโรงเรียนกันไหมครับ นี่นะครับ คุณแม่กำลังไปส่งที่ห้องนะครับ
เดี๋ยวไปนะ
ตอนนี้น้องเมษาก็มาเล่นของเล่นนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ นี่ มีของเล่นเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นรถไฟตัวนี้นะครับ ตอนนี้น้องเมษากำลัง เดินเล่นอยู่ นี่ น้องเมษาจะเล่นตัวไหนครับ ตัวไหนครับ ตอนนี้ก็แดดกำลัง ออกนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ นี
ได้เตอ่ ก็เลยเหลือเซย มันก็เหลือเซย
เดินให้เบิ้งแน่นอน อ่า